พามาเที่ยวทุ่งนาค่ะนะคะ บรรยากาศ น่าร้องเพลง ทุ่งนางคอยมากเลยนะคะ มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้น รักปานจะกลืน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวัน เคยสัมพันธ์รักกันหวานชื่น เป็นบางโอกาส เรานัดพบกันกลางคืน ว่ารักจะไม่เป็นอื่นจะยังจะยืนไม่จากไม่จร แต่พอไม่นานเธอ จากบ้านเกิดเมืองเรา ทุ่งนาดูช่างเงียบเหงา เธอจากบ้านเราเข้าพระนคร คงลืมซะแล้ว น้องแก้วเคยรักมาก่อน มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ ว่าต้องจร จากฉันไกล <laughs> ร้องเพลงไม่จบนะคะ <laughs> โอ้ยหมดกัด <laughs> ร้องเพลงก็บ่จบหมดกะกัดโอ้ยพี่น้อง ทุ่งนา <laughs> พามาเบิ่งเขาเขียวจ้านี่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  อืม เขียวหลาย ย่อยๆกับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ยมันกลับของแนวไหน ตาก็ไม่เห็นเดี๋ยวไปที่นี่ แดด เขางามงามพี่น้อง เขางาม โอ้ย เต้นโดดีดงอะโดดีดงลงเทาะลงทง